พระผงของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับสามพิมพ์นะ มาแน่นอนครับมาแน่นอนเพราะตอนนี้เนี่ยผม พระผงที่แพงๆนี่ผมไม่พูดถึงนะครับผมจะพูดถึงที่เนื้อที่ยังไม่แพงนะครับ เช่าหากันได้ความศรัทธาของท่านท่านเช่าด้วยความศรัทธาเนี่ยแต่ว่ามันจะมีมูลค่าเพิ่มในอนาคตแน่นอนเพราะว่าพระผงของท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีสามพิมพ์มาให้ท่านดูนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่ามีพิมพ์อะไรบ้างนะครับ ที่น่าสะสมน่าเช่าหาเลยครับราคาไม่สูงนะครับนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นตั้งแต่ปิดตาปลดหนี้นะครับปลดปิดตาปลดหนี้นี่นะครับนี่ นี่อันนี้เป็นผงไม้ตะเคียน เป็น มวลสารมวลผงไม้ตะเคียนนะครับ อันนี้ทำพิธีปลุกเสกอยู่ในองค์พระธาตุพนมเลยนะครับแล้วก็มาทำพิธีที่สวนสงฆ์แก่แปะอีกประมาณเก้าวันเก้าคืนเลยครับ นี่ครับอันนี้เป็นปิดตาปลดหนี้เนื้อล่างเนื้อธรรมดานะครับแต่ไม่ธรรมดานะครับราคาไม่แพงเลยนะครับตอนนี้พุทธคุณสูงจับต้องได้นะครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูดีๆนะครับ นี่นี่ด้านหน้านะครับ อันนี้ไม่แช่น้ำมนต์นะครับสร้าง สี่พันสองร้อย องค์นะครับ นี่ดูดูดูยันนะครับ นี่นี่ยันโบราณเลยครับเนี่ยยันแบบนี้เนี่ย ยันแบบเหนือดวงเลยครับสวยงามจริงๆเนี่ย ยันของหลวงปู่นะครับ ของหลวงปู่ศิลาจะเป็นยันแบบนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่นี่นะครับสวยนะครับลองมาดูองค์ที่แช่น้ำมนต์นะครับอันนี้องค์แช่น้ำมนต์สร้างแค่แปดร้อยองค์เท่านั้นนะครับก็ราคาจะสูงกว่าหน่อยนะครับแต่ อันนี้แช่น้ำมนต์นะครับแช่น้ำมนต์ก็แต่ละองค์ก็จะไม่เหมือนกันครับบางองค์นี่มีแสงรุ้งๆด้วยนะครับอันนี้ผมเอาองค์นี้พอดีหาองค์แสงรุ้งไม่เจอนะครับองค์แสงรุ้งก็จะสวยไปแบบหนึ่งอันนี้ก็ ซื้อขายกันอยู่ที่พันกว่าบาทนะครับ ราคายังจับต้องได้ครับ อนาคตคาดว่าจะแพงกว่านี้แน่นอนนะครับ นี่นี่ อันนี้แช่น้ำมนต์ในพิธีเลยนะครับ แช่น้ำมนต์ในพิธีนะครับนี่ครับดูง่าย นี่สวยสดงดงาม นี่อ้าว ผ่านไปละ พิมพ์ที่สองอ่าที่คาดว่ามาแน่ดวงเศรษฐีครับดวงเศรษฐีลองดูนะครับนี่คือดวงเศรษฐี นี่นะครับอันนี้เป็นเนื้อล่างนะครับ เนื้อที่โอ้โห ดูสิครับสวยงามจริงๆครับ อันนี้องค์หนึ่งยังอยู่ที่ห้าหกร้อยเจ็ดร้อยประมาณนี้นะครับ เนี่ยราคายังไม่สูงนะครับแต่ผมต้องบอกจับต้องได้พระผงของหลวงปู่เดี๋ยวนี้ไปไกลแล้วบางองค์ อย่างเช่นจินดามณีปิตาจินดามณีล่อก็ไปเจ็ดแปดพันหมื่นกว่าแล้วครับแต่องค์นี้นะครับ นี่นี่ทำพิธีปลุกเสกอยู่ในองค์พระธาตุพนมเนี่ยน่าสนใจมากๆอืมเก็บไว้ทุกองค์นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ นี่นี่นี่ เดี๋ยวไปดูด้านหลังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแกะให้ชมเลยครับ อันนี้ดวงเศรษฐีเนื้อ ล่างๆอยู่นะครับเนื้อล่างๆทำไมถึงว่าเนื้อล่างๆเนื้อล่างๆก็หมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ใช่ฝังตะกรุดนะครับ ปกติจะมีฝังตะกรุดเป็นของอ่าเป็นชุดกรรมการนะครับอันนี้นะครับนี่นี่ นี่อันนี้เป็นยันดวงเศรษฐีเลยครับนี่ ใครอยากมี อยากเป็นเศรษฐีนะครับ ต้องมีดวงเศรษฐีด้วยนะครับ นี่สวยจริงๆครับ นี่ อ่าเดี๋ยวผมให้ชมดูทำไมว่าชุดกรรมการเป็นยังไงชุดกรรมการก็คือนี่นะครับนี่นี่ อันนี้เป็นฝังตะกรุดเงินคู่ครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ ตะกรุดเงินคู่ แล้วก็จะมีตะกรุดทองคำ อันนี้ใช้ส่วนตัวเลยครับนี่ อันนี้ตะกรุดทองคำสร้างเพียงร้อยองค์อันนี้อันนี้ จะแพงหน่อยครับ <laughs> เพราะสร้างน้อยครับคนหากันเยอะครับ คน หาหาหากันเยอะหายากอยู่ครับ นี่ อันนี้เป็นหลักหมื่นครับหลักหลายหมื่นครับ นี่ พุทธคุณเหมือนกันครับ เอาองค์ละห้าหกเจ็ดร้อยก็ได้ พิมพ์ที่สามนะครับที่ผมพูดให้ฟังเนี้ยอันนี้คือสมเด็จเก้าชั้นดี เก้าชั้นดีศิลาแรงวงเล็บว่าแรงนะครับแรง นะครับอันนี้หลวงปู่บอกเลยให้เก็บไว้ อนาคตแพงแน่ จะเป็นรุ่นกรรมการเดี๋ยวนี้ก็สองหมื่นกว่าสามหมื่นกว่าเลยครับกรรมการจะมีฝังแก้วนางฝานอยู่ในในองค์พระสมเด็จเนี่ยนะครับแต่นี่เป็นรุ่นเนื้อล่างๆนี่ก็ ไม่ก็ไม่ถึงล่างแล้วครับตอนนี้อยู่ที่สามพันกว่าเลยครับ จากที่ผมเคยมาบอกองค์ให้เก็บตอนเจ็ดแปดร้อยหรือพันกว่าเนี่ย ตอนนี้สามพันกว่านะครับอันนี้สวยจริงๆอันนี้เป็น ศิลาแรงนะครับสมเด็จศิลาแรงสมเด็จศิลาแรงนี่มีมวลสารจากใต้องค์พระธาตุเลยนะครับเป็นศิลาแรงจากใต้องค์พระธาตุพนม มาปรุงมวลสารเนี่ยหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่เป็นหลวงปู่ปลุกเสกอย่างดีนะครับปลุกเสกในองค์พระธาตุพนมด้วยนะครับตรงนี้ นี่ด้านหลังนี่เป็นรูปหลวงปู่ครับนะ เป็นรูปหลวงปู่ครับสวยจริงๆนี่ โอ้โหเนื้อผงของหลวงปู่ไม่ต้องห่วงเลยครับ น่าสะสมไว้มากๆครับนี่นะครับ เพราะฉะนั้นสรุปให้ฟังว่าสามพิมพ์ที่ยังมีอนาคตแต่ราคาไม่สูงนะครับ หนึ่ง ปิดตาปลดหนี้แช่หรือไม่แช่ก็แล้วแต่ท่านจะชอบนะครับนี่ นี่ปิดตาปลดหนี้นะครับ แช่หรือไม่แช่นะครับนี่ ขวามือนี่เป็นแช่น้ำมนต์นะครับซ้ายมือไม่แช่นะครับ นี่อันนี้นะครับนี่ สองดวงเศรษฐี แล้วแต่ท่านนะครับว่าท่านจะเอาดวงเศรษฐีเนื้อแบบนี้หกเจ็ดร้อย หรือว่าจะเอาดวงเศรษฐี ตะกรุดเงิน ตะกรุดเงินก็หลักพันครับหลักพันปลายนะครับ นี่ตะกรุดเงินคู่ หรือจะเป็นตะกรุดทองคำอันนี้อันนี้หลักหมื่นครับหลายหมื่นครับนะ นี่นะครับนี่สร้างร้อยองค์ครับ นี่คือดวงเศรษฐี แล้วก็พิมพ์สุดท้ายก็คือสมเด็จศิลาแรงครับสมเด็จศิลาแรงก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เก้าชั้น มวลสารอยู่ในองค์จากใต้องค์พระธาตุพนมเลยนะครับศิลาแรงจากใต้องค์พระธาตุพนม นี่ นี่ครับสามพิมพ์นี้ที่มีอนาคตแน่นอนมาแน่นอนครับ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าจะเป็นพระของหลวงปู่ รุ่นไหนพิมพ์ไหนนะครับรับรองครับไม่ผิดหวัง สวัสดีครับ
พระผงของหลวงปู่พระมหาศิลาสิริจันโทนะครับสามพิมพ์นะ มาแน่นอนครับมาแน่นอนเพราะตอนนี้เนี่ยผม พระผงที่แพงๆนี่ผมไม่พูดถึงนะครับผมจะพูดถึงที่เนื้อที่ยังไม่แพงนะครับ เช่าหากันได้ความศรัทธาของท่านท่านเช่าด้วยความศรัทธาเนี่ยแต่ว่ามันจะมีมูลค่าเพิ่มในอนาคตแน่นอนเพราะว่าพระผงของท่านศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมีสามพิมพ์มาให้ท่านดูนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่ามีพิมพ์อะไรบ้างนะครับ ที่น่าสะสมน่าเช่าหาเลยครับราคาไม่สูงนะครับนะ